ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายการบรรยายปาทกถาธรรมในวันนี้อาตมาก็จะได้กล่าวด้วยความมุ่งหมายว่าปรมัถธรรมจะกลับมาในฐานะเป็นกระดูกสันหลังของศีลธรรมต่อไปตามเดิม แต่มีหัวข้อย่อยเฉพาะในวันนี้ว่ามัวเป็นกันแต่คนมนุษย์ก็ไม่มีถ้าเรามัวเป็นกันแต่คนมนุษย์ก็ไม่มีเพียงเท่านี้ก็พอจะสังเกตเห็นได้ว่าควา,ามเป็น มนุษย์นั้นต้องการธรรมะชั้นปรมาตา์การเป็นแต่เพียงคนนั้นเป็นเพียงชัน้นศีนลธรรมจะต้องรู้จักปรมัตถธรรมเพื่อให้คนเป็นมนุษย์การบรรยายธรรมะซึ่งจัดขึ้นในยุคนี้ล้วนแต่ปรารบ ปัญหาอันเลวร้ายของบ้านเมือง <c oughs> คือสภาพสังคมที่เต็มไปด้วยความเสื่อมทางศีลธรรมมีอันธพาลเต็มบ้านหรือมีคนพูดว่าชุมยิ่งกว่ายุงมีความทารุณโหดร้าย ในการกระทาเหลือที่จะนำมาบรรยายได้เพราะมันจะสกกระปรกปากผู้ใดไม่กลัวสกกระปรกตาก็ไปหาหนังสือพิมพ์มาดูรูปภาพหรืออ่านเรื่องเอาเองก็แล้วกันอาตมาคิดว่าไม่ต้องบรรยายรายละเอียดนั้นๆ นี่แหละเป็นปัญหาทางศีลธรรมคือความร้ายศีลธรรมเป็นปัญหาที่ไม่เคยมใีในการก่อนคือในสมัยที่ไม่ร่ำรวยวยเศรษฐกิจโบราณโนนปัญหาอย่างนี้ก็ไม่มีเดี๋ยวนี้จัดการเศรษฐกิจเ <c> ร <oughs> ียกว่าจเจริญกล้าวากันทั้งโลกก็กลับมีปัญหาทางศีลธรรม เต็มไปด้วยอันธพาลในทุกๆระดับเราไม่มองกันว่ามูลเหตุอันแท้จริงนั่นคือความเสื่อมทางศีลธรรมไม่ใช่ปัญหาเศรษฐกิจหรือเศรษฐกิจล้วนๆ <c oughs> ตัวเศรษฐกิจเสียอ,อีกที่เป็นต้นเหตุให้เกิดความเสื่อมเสียทางศีลธรรมผู้ที่มุ่งต่อเศรษฐกิจมากเกินไปก็ไม่คำนึงถึงศีลธรรม ผู้ที่มีหน้าที่แก้ไขปัญหานี้ก็มุ่งแต่จะแก้ไขาทางเศรษฐกิจด้านเดียวไม่มุ่งแก้ทางศีลธรรมมันก็ยิ่งยุ่งเหมือนเอาน้ำโคลนมาล้างโคลนความเห็นแก่ตัวมาจากเรื่องเศรษฐกิจเอาเรื่องเศรษฐกิจมาแก้ความเห็นแก่ตัวมันก็แก้ไม่ได้ยิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่ง เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือให้เกิดอำนาจให้เกิดกำลังเพื่อความรุ่งเรืองของตนมันก็สร้างความเห็นแก่ตัวพร้อมกันไปในตัวยิ่งรวยด้วยเศรษฐกิจก็ยิ่งเห็นแก่ตัวไม่อาจจะแก้ปัญหาทางศีลธรรมดังนั้นศีลธรรมก็ <c oughs> ไม่ฟื้นตัวมีแต่จะยุบยับลงไป ศีลธรรมไม่มีกระดูกสันหลังศีลธรรมไม่มีปรมัตถธรรมเป็นกระดูกสันหลังมันก็สร้างได้แต่ความเป็นคนซึ่งเกิดมาก็เป็นคนมาดีมาชั่วกันแล้วแต่การประพฤติปฏิบัติแต่ถ้าเป็นมนุษย์แล้วจะไม่มีชั่วเพราะคำว่ามนุษย์ แปลว,ว่ามีใจสูงหรือเป็นเหล่าคอของพระมนุษย์ผู้มีใจสูงนั่นมันเป็นประมตธรรมของความเป็นมนุษย์เราจะต้องเอาประมตธรรมมาเป็นกระดูกสันหลังของศีลธรรมก็คนก็จะกลายเป็นมนุษย์เดี๋ยวนี้มันไม่มีประมตธรรมสำหรับมาช่วยเหลือ สีธรรมในข้อนี้คอยคิดดูเถิดว่าแม่จะแก้ปัญหาอบายามุขก็ต้องมีปรมาธรรมคือความจริงที่สูงไปกว่าคนธรรมดาจะคิดจะนึกคนธรรมดาไม่มีธรรมะจึงไปชอบอบายามุขหวังพึ่งอบายามุข ถ้าถ้าเขามีปรัมถธ,ธรรมพอเขาจะเห็นว่าอบายมุขเป็นสิ่งเลวร้าย <c oughs> ความสุขร้อนนั่นไม่ใช่อย่างเดียวกับความสุขเย็นคือสุกร้อนคือสนุกสนานทางวัตถุใช้เงินเป็นปัจจัยมาหาความสนุกสนานทางวัตถุนี่มันก็เป็นสุขร้อน ไม่ใช่สุขเย็นคือการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องทางกายทางวาจาและทางจิตแล้วก็เป็นสุขเย็นดูไม่เป็นก็ไม่รู้ว่านี่มันเป็นเรื่องสำหรับคนหรือสำหรับผีความสุขจากมายมุกนี่เป็นเรื่องสำหรับคนหรือเป็นเรื่องสำหรับผีซึ่งล้วนแต่ไม่ถึงความเป็นมนุษย์โดยการทั้งนั้น อาตมาจะต้องขอร้องท่านทั้งหลายให้พิจารณากันถึงปู่ย่าตายายอันเป็นบรรพบุรุษของเราแต่ผลหลังท่านเหล่านั้นล้วนแต่มีปรมัตถธรรมเป็นกระดูกสันหลังแห่งศีลธรรมของท่านเมื่อดูกันถึงศีลธรรมพอจะแบ่งแยกได้เป็นสองฝ่ายคือศีลธรรมฝ่ายสังคม ในศีลธรรมฝ่ายบุคคลเป็นส่วนตัวปู่ย่าตายายของเราท่านมีปรมัตถธรรมสำหรับศีลธรรมในสังคมก็คือข้อที่ว่าปู่ย่าตายายท่านถือว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นพื่นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นข้อนี้ท่านเชื่อเต็มที่ เชื่อเด็การเห็นโดยปัญญาเชื่อเด็การอบรมสั่งสอนกันมาเระพึติปฏิบัติกันอยู่จึงถือว่าทุกคนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็ตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นถ้าถือศาสนาอื่นก็จะถือว่าทุกคนเป็นลูกของพระเจ้าุด้วยกันทุกคนท่านจะทำอะไรอะไรก็นึกถึงผู้อื่น เมื่อเด็กหเมื่ออาตมาเป็นเด็กๆจะปลูกต้นผลไม้เช่นสับประร <c oughs> ดกล้วยเป็นต้นจะต้องว่าคาถาว่านกกินเป็นบุญคนกินเป็นทานสามครั้งแล้วจึงจะกลบดิน <c oughs> นี่ก็หมายความว่าทานนกมากินก็ถือว่าเป็นบุญไม่ต้องยิงนกถ้าขโมยมานะ โมยไปกินก็ให้ทานไปเส้นเลย <c oughs> ให้ทานไว้แต่บัดนี้นี่วิญญาณข้าป่ย่าตายายเขาวางมาตรฐานกันไว้อย่างนี้พูดว่าขอทานดีกว่าเป็นขโมยไปขอทานดีกว่าไปเป็นอันธพาลเมื่อปุยาตายาย มีปรมัตญธรรมเป็นกระดูกสันหลังของศีลธรรมกันอย่างนี้ก็มีศีลธรรมดีในส่วนสังคมเมตตาอารีกรุณายิ้มเสมอเกิดมาจากปรัตญธรรมข้อนี้ที่ทำให้คนไทยได้นามว่ายิ้มเสมอที่นี่ดูศีลธรรมส่วนบุคคลปู่ย่าตายายของเราก็มีธรรมะอันลึกซึ้งท่านจะยกมือขึ้นเนื้อศีรษะ พนมมือร้องว่าพระอนิจจังพระทุกขังพระอนัตตาหรือว่ารวมกันแล้วก็เรียกว่าพระไตรลักษณ์ท่านเห็นว่าสิ่งทั้งปวงเป็นไปตามเหตุปัจจัยของธรรมชาติเราจะบังคับมาตามชอบใจเราไม่ได้เรามีกรรมเป็นของตัว การได้เป็นมนุษย์นี้ได้ยากนักดังนั้นท่านจึงไม่เอามาทำลายเสียด้วยการประพฤติชั่วแต่ความทุกข์ร้อนเกิดขึ้นก็ปัดออกไปได้ด้วยพระอนิจจังพระทุกขงังพระอนัตตา <c oughs> ไม่ต้องมานั่งร้องไห้ไม่ต้องไปกระโดดน้ำตายไม่ต้องกินยาฆ่า,มาแมลงไม่ต้องยิงตัวเอง เหมือนที่ทํากันอยู่สมัยนี้ <c oughs> พอเกิดอะไรขึ้นมาก็ <c oughs> เป็นทุกข์เป็นร้อนโดยไม่มีประโยชน์อะไรความทุกข์เกิดขึ้นก็แก้ไขไปโดยไม่ต้องเป็นทุกข์ <c oughs> นี่ก็เพราะมีประมัาถธรรมเป็นกระดูกสันล้างอยู่ในจิตในใจ <c oughs> ขออภัยที่อาตมาจะต้องใช้คำว่ากลับมากลับมากลับมา ศีลธรรมก็กลับมาปรมัตธธรรมก็กลับมาปรมัตธธรรมกลับมาเพื่อเป็นกระดูกสันหลังของศีลธรรมที่ต้องใช้คําว่ากลับมาก็เพราะว่ามันเคยมีมันเคยมีเคยเจริญเคยรุ่งเรืองแล้วมันหายไปคอยเทียบดูความสงบสุขสมัยปู่ย่าตายายว่ามีมากกว่าสมัยนี้มากนักสมัยเมื่อไม่เจริญเมื่อคนไม่ค่อยรู้หนังสือเลยซ้ําไป ความสงบสุขมันมีกว่าสมัยนี้มากนักเดี๋ยวนี้เจริญด้วยวิชาความรู้ด้วยทรย์สมบัติด้วยอะไรต่างๆทำไมจึงเต็มไปด้วยวิกฤตการความยุ่งยากลำบากเดือดร้อนระสำะ่ำระสายบางทีเราอาจจะกล่าวได้ว่าสมัยคนป่ายังเป็นคนป่ายัยงไม่ใช่เป็นคนบ้านคนเมืองนี่อยู่กันด้วยสันติสุขสันติภาพมากกว่าสมัยที่เจริญรุ่งเรือง ด้วยวัตถุอย่างสมัยนี้ <c oughs> นี่เชื่อว่าทุกท่านพอจะค้นคว้าศึกษาและมองเห็นได้โดยตนเองว่ายิ่งเจริญนี่ทำไมมันยิ่งยุ่งยิ่งเจริญมันยิ่งยุ่งเพราะว่ามันสูญเสียสีลธรรมไปสนใจแต่เรื่องความเจริญของเนื้อหนังไม่สนใจความสูงแห่งจิตใจยิ่งเจริญก็ยิ่งไม่มีศีลธรรมนดังนั้นความ ยุ่งยากลำบากทุกข์ร้อนละสรัรมาสายก็เข้ามาแทนความสงบสุขจึงนึกถึงข้อที่ว่าศีลธรรมกลับมาศีลธรรมกลับมาปรมัตถธรรมก็กลับมาเพื่อเป็นกระดูกสันหลังของศีลธรรมศีลธรรมหายไปอย่างไรก็พอจะมองดูกันได้และควรจะมองด้วยศีลธรรมหายไปเพราะว่า วัตถุนิยมความเจริญโดยวัตถุจนมอมมอมเมาตัวเองมอมเมาตัวเองให้ลงไหลในความสุขทางวัตถุวัตถุนิยมนีมิเจริญเหมือนกับวิ่งเหมือนกับวิ่งดูการผลิตเพื่อความสุขทางวัตถุดูการซื้อหาดูการใช้สอยวัตถุมอมเมาตัวเองทางเนื้อทางนั้น <c oughs> อันนี้ก็เป็นเหตุให้ศีลธรรมหายไปไม่ค่อยมีใครสนใจก็ไปสนใจแต่ความสุขสนุกสนานอีกอย่างหนึ่งก็คือจำนวนมนุษย์เพิ่มขึ้นโดยเร็วเร็วจนเกินกว่าที่จะควบคุมกันได้การศึกษาให้ไม่เพียงพอสำหรับความเจริญหรือความที่มนุษย์เพิ่มมากขึ้น นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ศีลธรรมร่อยร้อไปเราจะต้องเพิ่มการศึกษาเพิ่มการอบรมศีลธรรมให้พอให้ทัน,ก,นกันกับการเพิ่มจำนวนของมนุษย์ <c oughs> ที่นี่เรามามัวจะเข้าใจกันว่าเศรษฐกิจไม่เจริญยังขาดเศรษฐกิจคนจึงไม่อยู่กันอย่างสงบ คขาว่าเศรษฐกิจเป็นต้นเหตุแห่งความไม่สงบไม่ได้เคยคิดว่าเพราะขาดศีลธรรมต่างหากเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ยิ่งส่งเสริมวิชาเศรษฐกิจ <c oughs> <c oughs> เศรษฐกิจยิ่งเจริญยิ่งเห็นแก่ตัวเพราะเศรษฐกิจเป็นโอกาสให้เห็นแก่ตัวส่งเสริมความเห็นแก่ตัวให้สามารถเอาเปรียบผู้อื่น <c oughs> ใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือเอาเปรียบผู้อื่น ยิ่งส่งเสริมเศรษฐกิจมันก็ยิ่งส่งเสริมเครื่องมือสำหรับจะเห็นแก่ตัวและเอาเปรียบผู้อื่นถ้าศีลธรรมไม่เข้ามาควบคุมเศรษฐกิจแล้วเศรษฐกิจจะทำลายโลกนแน่นอนเขาไม่มีปรมัตถธรรมเพื่อจะควบคุมความเป็นคน คือเพื่อควบคุมความเห็นแก่ตัวของคนไม่มีอะไรมาควบคุมความเห็นแก่ตัวของคนเพราะไม่มีประมัถธรรมเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าคนกับมนุษย์นี่ต่างกันอย่างไรจึงลงลุงหลงไหลยกันในการเ,เป็นแต่เพียงคนเป็นกันแต่เพียงคนมนุษย์ก็ไม่มีมัวเป็นกันแต่คนมนุษย์ก็ไม่มี พระไม่รู้ว่ามนุษย์กับคนต่างกันอย่างไรมนุษย์ต้องมีปรมัตธ,ธรรมสูงกว่าคนมนุษย์จะต้องมีสีและธรรมสูงกว่าคนมนุษย์แล้ว,ว่าสูงโดยทางจิตใจเขากาสเทียบเคียงกันดูสักหน่อยว่าคนกับมนุษย์ต่างกันอย่างไรเมื่อเทียบกันโดยลัทธิคนเขาถือลัทธิประโยชน์เป็นใหญ่ มนุษย์ถือลัทธิธรรมะเป็นใหญ่คนไม่รู้จักธรรมไม่รู้จักธรรมะจึงถือประโยชน์เป็นใหญ่เรียกว่าถือลัทธิประโยชน์ชนิปไตยจึงจะเรียกว่าประชาธิปไตยก็มีประโยชน์เป็นใหญ่อยู่นั่นเองแต่โดยเหตุที่ไม่ควบคุมกิเลสไม่มีศีลธรรมเอาประโยชน์ชนิดที่ไม่เป็นธรรมเอาประโยชน์แห่งตัวกู ผู้เดียวไม่เอาประโยชน์แห่งเพื่นมนุษย์ตาดำๆอย่างนี้เป็นต้นพุทธศาสนาถือธรรมมาธิปไตยรัฐีการเมืองนอกนั้นถือประโยชน์อธิปไตยประโยชน์ชทิปไตยแม่ลัธิขานมากที่เป็นที่สนใจกันทั้งโลกเวลานี้ก็มุ่งประโยชน์ชทิปไตย มีประโยชน์นะที่ปไตยเป็นหลักเห็นแก่ประโยชน์เป็นหลักจะจัดเรื่องประโยชน์และอาศัยเศรษฐกิจเป็นหลักธรรมะมันก็ไม่มีไม่จัดโลกด้วยความเมตตากรุณาแต่จะจัดโลกโดยการบังคับทางเศรษฐกิจมันก็เป็นกันอย่างมากได้จะเพียงคนไม่สามารถจะเป็นมนุษย์ได้มนุษย์มีปรมัตาธรรมเป็นหลัก เป็นว่าขอทานดีกว่าเป็นขโมยถ้า <c oughs> จะเทียบเป็นดูในระหว่างคนกับมนุษย์เมื่อเอาสิ่งสูงสุดเป็นหลักคนเอาแต่ความอรสอ,อร่อยสนุกสนานทางอายตน,นะยอมเป็นทาสของอายตน,นะบูชาเนื้อหน,นังเป็นพระเจ้าส่วนมนุษย์นั้นบูชาธรรมะ ต้องการสันติภาพอันสงบเย็นเป็นนิพพานไม่ต้องการสุขร้อนๆทางเนื้อทางนั้นแต่ต้องการความสุขสงบเย็นในทางจิตใจมนุษย์จึงเป็นนายเนื้ออายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจส่วนคนนั้นเป็นทาดของอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจมนุษย์กับคนต่างกันอย่างนี้ เมื่อจะเอาลูกตาเป็นหลักลูกตาของคนก็มุ่งไปที่ประโยชน์ตนได้แล้วก็เป็นดีลูกตามันมุ่งไปแต่ที่ประโยชน์ของตนประโยชน์ของทิเลสเห็นแก่ตัวไม่มองเห็นศีลธรรมไม่มองเห็นความจําเป็นแห่งศีลธรรมและประมาตรธรรมลูกตาของคนมันมุ่งจ้องไปที่นี้ แต่ลูกตาของมนุษย์นั้นเขามุ่งไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องไม่เห็นแก่ตัวแต่เห็นแก่ทธรรมมุ่งไปที่ธรรมมองเห็นสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์ต้องการจะให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์และโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งได้พบพระพุทธศาสนาคนกับมนุษย์ต่างกันอย่างนี้ เมื่อจะเปรียบเทียบกันอีกกี่คู่กีค่คู่มันก็อยู่ในลักษณะที่ต่างกันอย่างตรงกันข้ามทุกคู่ไปคอยเราสนใจคําว่าคนกับคําว่ามนุษย์มนุษย์มีปรมัตธ,ธรรมคนมน่าจะจะมีศีลธรรมได้ก็าทั้งยากก็มีกิเลสเป็นตัวตนเสียเป็นส่วนใหญ่ไม่ชอบศีลธรรมแล้วจะเอาปรมัตธ,ธรรมมาแต่ไหน อาตอมาจึงขอร้องให้สนใจในข้อที่ว่ามัวเป็นกันแต่คนมนุษย์ก็ไม่มีในโลกนี้ <c oughs> มัวเป็นกันแต่คนโลกนี้ก็ไม่มีมนุษย์มีแต่คนที่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ธรรมมองไม่เห็นธรรมมองเห็นแต่ตัวมองเห็นแต่ประโยชน์ของตัว จึงได้พาการถือลทัทธิประโยชน์อธิปาไตยประโยชนาชนิปไตยมีประโยชน,ยชน์เป็นสิ่งสูงสุดเหนือสิ่งใดระบบการศึกษาที่มีอยู่ในโลกทั้งหมดเวลานี้ล้วนแต่เปิดโอกาสให้เห็นแก่ตัวส่งเสริมความเห็นแก่ตัวไม่ควบคุมความเห็นแก่ตัวไม่กำจัดความเห็นแก่ตัวอาตมามองเห็นอย่างนี้ก็พูดอย่างนี้ นักจัดการศึกษาในโลกจะระดมกันด่าอาตมาสักเท่าไรก็ยังพูดอย่างนี้ <c oughs> ว่าการศึกษาในโลกทั้งหมดล้วนเปิดโอกาสแห่งความเห็นแก่ตัวเรียนรู้เพื่อฉลาดเพื่อจะปบโกอยประโยชน์ของตัวไม่สอนเรื่องการควบคุมความเห็นแก่ตัวคนที่ยิ่งเรียนมากยิ่งฉลาดมากก็ย,ยิ่งใช้ความฉลาดเพื่อความเห็นแก่ตัว ไม่ควบคุมความเห็นแก่ตัวไม่กำจัดความเห็นแก่ตัวโลกมันก็จะเป็นโลกแห่งความเห็นแก่ตัวทุกประมาณูในโลกเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว <c oughs> แล้วโลกนี้จะเป็นอย่างไรขอให้พิจารณาดูกันเองการศึกษานี่รับใช้ระบบการเมืองการศึกษานี่ส่งเสริมระบบการเมืองที่มุ่งจะครองโลก การศึกษาจัดไปในทางสแสวงหาประโยชน์หากำลังหาอานุภาพในการที่พวกตนจะครองโลกต่างฝ่ายต่างก็จัดการศึกษาอย่างนี้มุ่งจะครองโลกเมื่อทุกคนแย่งกันครองโลกก็ลองคิดดูเถิดว่าโลกนี้จะเป็นอย่างไร โลกนี้ทั้งโลกเป็นไปในอำนาจของบุคคลผู้มุ่งจะครองโลกแต่ละฝ่ายมุ่งแต่จะครองโลกจะครองโลกเพื่อประโยชน์ของตัวที่โลกนี้อยู่ในอาการอย่างนี้จึงไม่มีศีลธรรมศีลธรรมของอคนชนิดนี้ก็คือการได้ <c oughs> อำนาจมาครองโลกผลของศีลธรรมคือการเสวยสุข ทางวัดถุทางเมื่อทางนั้นอบรมสั่งสอนชี้ชวนกันให้พอใจให้เลื่อมใสในสิ่งนี้ก็ <c oughs> ต้องพอใจเลื่อมใสในการศึกษาที่จัดไปเพื่อให้ได้ประโยชน์ชนิดนี้เราจึงมีกันแต่คนไม่มีมนุษย์โลกนี้จึงมีกันแต่คนแล้วก็ไม่มีมนุษย์ เพราะว่าการศึกษากระทำไปเพียงแต่ให้เป็นกันแต่คนแล้วยังเป็นคนชนิดที่เห็นแก่ตัวไม่ใช่คนชนิดที่เห็นแก่ผู้อื่นเขาตัดระบบปันพรศาศาสนาตัดระบบธรรมะออกไปเสียจากการศึกษาได้ยินว่าการศึกษา ในบางรัฐของบางประเทศนั้นห้ามสอนศาสนาเท่าศาสนามาสอนในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยถือว่าผิดกฎหมายมเพราะมาทำลายเวลาข้งความรู้เรื่องเศรษฐ,ฐกิจเรื่องเศรษฐ,ฐกิจจำเป็นแก่ความเจริญของประเทศชาติเรื่องศาสนาเป็นเรื่องทวงให้ล่าหลังอย่าเอามาสอน ก็ส้อนกันแต่เรื่องส่งเสริมนะเศรษฐกิจส่งเสริมการเมืองส่งเสริมอำนาจศาสนา,าก็ยิ่งไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาควบคุมจิตใจของมนุษย์มนุษย์ต่อยิ่งไม่มีศาสนาก็ไม่มีมนุษยนะ์ไม่เป็นมนุษยนะ์มีแต่คนแล้วก็จะมีแต่คนอย่างเลวเสียอด้วย,เ,ยเมื่อเป็นกันแต่คนมนุษย์ก็ไม่มี ด้วยเหตุอย่างนี้เราจะมาขอสั่งความปรารถนาวิงวอนขอร้องว่าขอให้ปรมัตถธรรมกลับมาให้จิตใจของคนในโลกสว่างสวยด้วยปรมัตถธรรมพอที่จะรู้ว่ามนุษย์เกิดมาทำไมมนุษย์ควรจะได้อะไรสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์นั้น เป็นอย่างไรขอให้มีจิตใจอย่างนี้มีความเป็นมนุษย์กันอย่างนี้แล้วขอให้มนุษย์ชนิดนี้ครองโลกทั่วไปทุกหัวระแหงขออย่าให้คนครองโลกเลยขออย่าให้ผู้ที่เป็นแต่เพียงคนมีอํำนาจครองโลกครองบ้านครองเมืองอะไรเลย ขอให้มนุษย์ที่สมบูรณ์ด้วยศีลธรรมอันมีปรัตถธรรมเป็นกระดูกสันหลังนั่นแหละเป็นผู้ครองโลกขอให้เรามีมนุษย์เต็มไปทั้งโลกอย่ามีสัตว์ที่เป็นแต่เพียงคนมาครองโลกเลยหรืออย่ามามาอยู่เป็นพลเมืองให้เขาปกครองให้ลําบากเลย เป็นแต่เพียงคนนี่มันปกครองยากเพราะมันเห็นแต่ตัวใครๆก็คงปกครองไม่ไว้คำนวณดูเอาเองกันแล้วกันว่าถ้าคนทุกคนไม่มีศีลธรรมแล้วเราจะปกครองกันอย่างไรจะอำนาจมาเท่าไหร่จรึงจะปกครองไว้จะต้องสร้างคุกสร้างเรือนจำสร้างทันดสถานจเจ้าหน้าที่ กันอีกสักเท่าไรมันก็ไม่มีความสงบสุขเพราะว่าคนมันไม่มีศีลธรรมถ้าคนมีศีลธรรมก็กลายเป็นมนุษย์ไม่ต้องมีใครปกครองใครก็อยู่กันเป็นพ้าสุขก็จะสูงสุดเดสียโดยซ้ำไปจึงขอให้ศีลธรรมกลับมาโดยมีปรมัทธรรมเป็นกระดูกสันหลังให้สมาชิก ของโลกทุกคนเป็นมนุษย์อยู่กันอย่างมนุษย์ปกครองกันอย่างมนุษย์มีแต่สันติภาพสูงสุดทุกทิพาราตีการเธอ